สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้ส้มจะพาไปกางเต็นท์ เล่นน้ำ หาของอร่อยกิน ที่จังหวัดเพชรบุรี แต่อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ มาถึงแล้วจ้าจังหวัดเพชรบุรี แล้ววันนี้ส้มพามากินร้านป้าเล็กค่ะ ที่นี่ค่ะเขามีขายหลายอย่างมากเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งอาหารป่าจ้า โอ้โหเต็มไปหมดเลยอะผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยวก็มีนะเธอยำก็มาจ้า แล้ววันนี้ค่ะส้มก็สั่งเบาๆพอ3อย่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ แล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่า ต้มพุงเนื้อจ้า มาจ้ากินกันดีกว่า เริ่มจากเส้นเล็กน้ำเนื้อนะจ๊ะ โหรสชาติกลมกล่อมมากเลยทุกคน เนื้อจ้ะทุกคนชิ้นยังใหญ่อะ เนื้อนี่แบบว่านุ่มมากเคี้ยวประมาณ4คำ กลืนได้เลย โอ้โห อร่อยมาก ผัดเผ็ดหมูป่าอร่อยมาก ครบเครื่องแกงเลยค่ะ นี่ก็ต้มพุงเนื้อนะจ๊ะ แซ่บมากๆ อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ อร่อยมาก ทุกคนร้านป้าเล็กนะคะ อร่อยมากเลยอ่ะส้มว่าตอบโจทย์เลยนะคะ เวลามากันหลายคนเนี่ยบางคนชอบกินข้าวบางคนชอบกินก๋วยเตี๋ยว มาที่นี่ตอบโจทย์เลยจ้ะเราขอบอกว่าอาหารป่าที่นี่อร่อยมากๆ โอ้โหส้มว่านะ ถ้าใครชอบกินอาหารป่าที่เนี่ย เด็ดตอบโจทย์มากๆ แนะนำเลยนะคะ ร้านนี้ค่ะ เส้นทางมานะคะเพื่อนๆก็มาเส้น 3510 ค่ะ อยู่ตรงทางเข้าบ้านหนองหงส์ค่ะ แต่วันนี้ส้มมาเดือนมกราแต่เดือนหน้ากุมภาพันธ์ป้าแกจะย้ายไปอยู่ร้านใหม่จ้ะ อยู่เลยจากร้านเดิมค่ะ ไปประมาณ 800 เมตร ก็คือ หรืออยู่ถึงก่อนบ้านถ้ำเสือค่ะ 200 เมตร ถ้าใครผ่านมาแถวจังหวัดเพชรบุรีแวะมาทานนะจ๊ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทเพชรบุรี 4007 ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทเพชรบุรี 4007 อีก 3 กิโลเมตร
ทุกคนส้มมาถึงแล้วค่ะ Phu-Man Camp&Cafe ค่ะ แล้ววันนี้ก็เหมาลานนะจ๊ะ ตอนนี้ค่ะส้มมาถึงช่วงประมาณบ่าย2โมง แดดเนี่ยก็ค่อนข้างแรงเลยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้กางเต็นท์มานั่งพักที่คาเฟ่ของที่ Phu-Man ก่อน ระหว่างรอแดดร่มนะคะ ก็จะบินโดรนให้ชมความสวยงามของที่ Phu-Man Camp&Cafe ก่อนละกันจ้า ทุกคนระหว่างที่รอแดดร่มนะคะส้มก็จะพาไปดูห้องน้ำก่อนนะคะไม่เป็นการเสียเวลาจ้า ไปจ้า ทุกคนให้5คำกว้างและสะอาดมาก ห้องน้ำที่นี่สุดยอดจริงๆค่ะ น้องแมวเจ้าถิ่นมาต้อนรับเหรอคะ <laughs> กางเต็นท์เสร็จแล้วนะจ๊ะ ที่นี่ค่ะ Phu-Man Camp&Cafe เขาก็เปิดมาได้สักพักนึงค่ะประมาณ6เดือน ติดแม่น้ำเพชรบุรีด้วย และข้างล่างค่ะส้มเห็นเขาทำสระน้ำด้วย สามารถพาเด็กมาเล่นน้ำได้ค่ะ แต่ก่อนจะเล่นก็อย่าลืมนะจ๊ะ ใส่เสื้อชูชีพด้วย ในส่วนของลักษณะร้านที่นี่ค่ะ ก็แบ่งเป็นชั้นๆค่ะ ขอบอกว่าหญ้านุ่มมากๆ สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะ แยกชายหญิง แยกห้องสุขาห้องอาบน้ำ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย และภายในห้องน้ำค่ะส้มเห็นมีนี่ด้วยไดร์เป่าผม โอ้โห ถูกใจส้มมากเลยค่ะ แล้วก็มีจุดต่อปลั๊กไฟค่ะ ทั่วลาน รถเข็นให้บริการ แล้วก็มีคาเฟ่ ร้านอาหารร้านค้าค่ะ ที่นี่ค่ะเขามีขายของเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ น้ำแข็งมีครบเลยค่ะ แต่วันนี้ เตรียมอาหารมาทำเหมือนเคยค่ะ สักประมาณ6โมง ค่อยมาทำอาหารดีกว่าจ้ะ วันนี้ก็ ไปเตรียมทำอาหารก่อนนะจ๊ะ ทุกคนได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ เมื่อกี้ค่ะ ระหว่างเตรียมอาหารไปนะคะ พี่ที่ร้านค่ะ เอาขนมบราวนี่มาให้ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะส้มก็จะมาทำสุกี้สไตล์โบราณ มาจ้ะ แล้ววันนี้นะคะส้มมี product ชิ้นหนึ่งค่ะ มาแนะนำ นี่เลยจ้ะ น้ำจิ้มสุกี้จากร้านข้าวแกงสดพี่น้องคลองถมจ้า น้ำจิ้มอันนี้นะคะ สามารถกินกับหมูกระทะก็ได้ สุกี้ก็ได้ แล้ววันนี้ค่ะ ก็มาทำสุกี้สไตล์โบราณกิน ขอบอกว่า ง่ายมากเลยอ่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ ใส่น้ำจิ้มปุ๊บจบอร่อยเลย มาจ้านี่จ้ะเทน้ำจิ้มลงไปเลย มาจ้ะทุกคนชิมกันดีกว่าจ้า อร่อยจริงๆเนี่ยไม่ต้องปรุงเลยค่ะทุกคน แค่น้ำจิ้มสุกี้ที่นี่นะคะ ของร้านข้าวแกงสองพี่น้องคลองถมค่ะ เขาได้ใส่เต้าหู้ยี้ด้วย สูตรโบราณต้องเต้าหู้ยี้นะจ๊ะ มาจ้ะ กินกันต่อดีกว่า จังหวัดเพชรบุรีนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่จังหวัดทางผ่านลงสู่ภาคใต้ แต่จังหวัดเพชรบุรียังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าค้นหาอีกมากมาย ที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ และที่ Phu-Man Camp&Cafe เป็นลานกางเต็นท์ที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติที่สวยงาม มีแม่น้ำเพชรบุรีไหลผ่าน มีสระน้ำให้ลงเล่นคลายร้อน และคาเฟ่สวยๆ เห็นแล้วอยากจะเข้าไปหามุมถ่ายรูปกับเครื่องดื่มแก้วโปรด และที่นี่เหมาะกับการมาท่องเที่ยวพักผ่อน ไม่ว่าจะกับครอบครัวก็ดี กับเพื่อนๆก็สนุก โดยจ่ายในราคากางเต็นท์เพียงแค่คนละ 200 บาท แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วใช่ไหมคะ ก่อนจากกันในทริปนี้ รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ